ป๋อง ไซโลหนุ่มสักหน้ายักษ์ ล่าสุดมีงานทำแล้ว เปิดอาชีพบริษัทที่รับทำงาน อัปเดตล่าสุดหนุ่มสักหน้ายักษ์ วอนขอโอกาสทำงาน ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้ว โดยป๋องหน้ายักษ์ไซโล ได้รับข่าวดีมีงานทำแล้ววันที่ ยี่สิบหก มีนาคม คืบหน้าล่าสุด จากการที่ป๋องหน้ายักษ์ไซโล วอนสังคมให้โอกาสทำงานเลี้ยงดูครอบครัว โดยนายไพโรจน์ อธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า จากกรณีหนุ่มสักหน้ายักษ์ ขอโอกาสทำงาน หลังตระเวนสมัครงานหลายแห่ง แต่ไม่มีใครรับทำงาน เพราะรอยสักบนใบหน้า จึงขอโอกาสทำงานผ่านทางแอป TikTok นั้น ตนรับทราบเรื่องแล้วไม่นิ่งนอนใจ สั่งการไปยังสำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ที่หนุ่มหน้ายักษ์พักอาศัยอยู่ เตรียมตำแหน่งงานที่เหมาะสม และทางเลือกอาชีพอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือแล้ว โดยล่าสุด สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการ ได้ลงพื้นที่ไปยังวัดสำโรงใต้ เพื่อพบกับนายณรงค์เพ็งกลัด หรือป๋องหน้ายักษ์ไซโลแล้ว จากการพูดคุยทราบว่ามีบริษัทติดต่อนายป๋องให้เข้าไปสมัครงาน และได้ทำงานกับบริษัท อาร์ พี พี Intergroup ซึ่งประกอบกิจการติดตามทวงถามหนี้ให้ธนาคาร สำนักงานใหญ่อยู่ที่กำแพงแสนนครปฐม โดยทำงานที่สาขาสำโรงใต้สมุทรปราการ ซึ่งอยู่ใกล้กับที่พัก